สวัสดีจ้า วันนี้ไปซื้อของกับสามีมา ได้ข้าวโพด ได้ข้าวโพดมา ข้าวโพดหวาน อืม ก็ได้กินหน้าร้อนนี่แหละ เดี๋ยวก็หิมะก็มาก็ไม่ได้กินละ อืม เห็นฝักสวยมากวันนี้ ต้มข้าวโพด ไปซื้อของกับสามีมาวันนี้ไปช้อปปิ้ง ได้หัวใจไก่ก็ว่าเดี๋ยวจะทำกินไปทำงานพรุ่งนี้ จะผัด จะผัดไปทำงานพรุ่งนี้ อ่า ได้เครื่องในไก่กับไอ้ตับไก่กับ อ่า หัวใจไก่ วันนี้กินข้าวโพดไปก่อนนะจ๊ะ จ้า โอเคจ้า